เตรียมใจเอาไว้ให้ดี เพราะอาทิตย์นี้เราใส่สุด ว้าวสุด แซ่บสุด ฮาสุด
จะเอาให้ได้เลยคนที่โสดเนี่ยวันนี้ถ้าหล่อเกินนี่ปาดเองเลยนะ ไม่ได้หรอไม่ได้หรอมีเป็นยำด้วยไหมคะที่ร้านหรือมีแค่ตำอย่างเดียว มีใช่ไหมคะ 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 พอแล้ว คนที่ล้วงกระเป๋าแบบเนียนอย่างพี่องตัวนั้นมันต้องล้วงยังไงคะเวลาอันแน่ก็ไม่เนียนอีกแล้วเดี๋ยวฉันขอล้วงให้ดูว่ามันยัง
และฟินสุดๆ
ได้แต่มองเธอข้างหลัง ตรงที่เดิมอยู่ซ้ำๆได้แต่ส่งใจไปรั้งหวังให้เธอมองหันมา เป็นแค่เพียงคนคนหนึ่ง คนที่อยู่ข้างใน
ติดตามได้ในรู้ไหมใครโสดสีรุ้งทุกวันพฤหัสบดี เวลา 6 โมงเย็น ดูฟรีทุกเครือข่ายที่ AIS PLAY เท่านั้น
เธอเพียงข้างหลัง คงต้องปิดตายความหวังฝังหัวใจที่ไม่